คุณพรพิมานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณสินีนาค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างจะต่อเนื่องแต่เมื่อวานนี้พอลงก็ลงแรงอีกเช่นกันช่วงนี้ประเมินทิศทางราคาน้ำมันไว้ยังไงคะ
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้ทางด้านของ West Texas หรือว่า WTI นะคะก็ร่วงลงไปหนักกว่าประมาณเกือบๆ 3% เลยล่ะค่ะโดยที่ West Texas เมื่อคืนนี้นะคะก็ปิดตลาดปรับตัวลดลงไป1เหรียญกับอีก33เซนต์นะคะก็ปิดตลาดไปที่46เหรียญกับอีก77เซนต์ค่ะส่วนทางด้านของ Brent เองนะคะก็ปรับลดลงเช่นเดียวกันนะคะประมาณ91เซนต์ก็ ปิดตลาดเมื่อคืนอยู่ที่49เหรียญกับอีก5เซนต์นะคะซึ่งหลักๆเมื่อคืนนี้ที่ลงมาก็แน่นอนค่ะทุกคืนวันพุธของบ้านเราจะมีการประกาศตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งเหมือนเช่นเคยทุกๆสัปดาห์ค่ะ EIA ประกาศออกมาแล้วก็ส่งผลกระทบกับราคาน้ำมันแน่นอนซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าตัวเลขที่ประกาศออกมานะคะสต็อกน้ำมันดิบเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นถึง 2.5 ล้านบาร์เรลค่ะซึ่งก็เรียกได้ว่าปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ระดับ
อืม
523 ล้านบาร์เรลนะคะจริงๆเนี่ยคือปรับเพิ่มขึ้น2ล้านก็เยอะอยู่แล้วอีกอย่างนึงเนี่ยยังเป็นการปรับเพิ่มขึ้นที่สวนทางกับที่มีการคาดการณ์ไว้ช่วงก่อนหน้านี้ด้วยนะคะก็เลยก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์จากนักวิเคราะห์ว่ามันจะปรับสต็อกเนี่ยมันน่าจะปรับลดลงประมาณ
ค่ะ
500,000 แต่กลับปรับเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ย บ้านเราเนี่ยประกาศตัวสต็อกออกมาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งพอ 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยถ้าไปดูกราฟราคาน้ำมันเทรดกันจะเห็นเลยว่าเป็นตัวแดงร่วงลงมาทันทีเลยนะคะเรียกได้ว่าตอบสนองทันทีเลยกับตัวเลขที่ประกาศออกมานั่นแหละค่ะ
อืมแล้วแบบนี้หลังๆมาทำไมเราถึงเห็นการคาดการณ์ที่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เลยคะคุณพรพิมานคะ
จริงๆเราเนี่ยต้องบอกว่าถ้าดูจาก การ ผลิตหรือว่า crude oil production ของทางสหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วก็มีแนวโน้มปรับลดลงนะคะแต่ว่าตัวเลขสต็อกที่เพิ่มขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ที่เขาคาดการณ์ว่าจะลงก็คาดว่าน่าจะมองจากภาพของภาพโดยรวมของกำลังการผลิตประเทศด้วยแต่ว่าตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเป็นเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการนำเข้าน้ำมันดิบในช่วงสัปดาห์เยอะพอสมควรแล้วก็กำลังการผลิต
ค่ะ
ที่ของโรงกลั่นในสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงเล็กน้อยในช่วงสัปดาห์นี้ก็เลยทำให้ภาพนี้มันแบบปรับตัวลดลงไปนะคะก็อาจจะทำให้การคาดเคลื่อนนั้นสวนทางพอสมควรเลยสะท้อนออกมาที่เหมือนกับตลาดหรือนักลงทุนเนี่ยจะเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ อื
ก็เลยทำให้ทิศทางราคาเนี่ยปรับไปหมดเลยนะคะ
ม ค่ะและอย่างสถานการณ์ด้านกลุ่มผู้ผลิตในโอเปกล่ะคะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาว่าอิหร่านเนี่ยก็พร้อมจะเจรจาพร้อมจะรักษาเสถียรภาพของราคาตรงนี้มีความเคลื่อนไหวหรือความคืบหน้ายังไงบ้างคะ
จริงๆเนี่ยถ้ามองถึงเรื่องของการเจรจาระหว่างกลุ่มโอเปกหรืออะไรที่เราเคยบอกว่าจะมีการเจรจาในช่วงเดือนหน้านะประมาณปลายเดือนเนี่ยจริงๆเนี่ยข่าวนี้ก็ยังเป็นอยู่ในกระแสเรียกได้ว่าอยู่ในกระแสนะคะเพราะว่าจริงๆเมื่อวันก่อนหรือจริงๆเมื่อวานนี้เองเนี่ยก็มีข่าวจากทางด้านของอิหร่านซึ่งอิหร่านเนี่ยถือว่าเป็นตัวแปรหลักเหมือนกันการประชุม
ค่ะค่ะ
ของกลุ่มโอเปกเมื่อประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยอิหร่านเนี่ยถือเป็นคนหนึ่งที่บอกชัดเจนเลยว่าไม่ยอมเข้าร่วมแน่นอนซึ่งก็เหมือนเป็นการพังทลายความหวังของทุกคนที่ว่าจะมาคุยกันให้พร้อมหน้านะคะแล้วก็ทำให้การประชุมเมื่อเดือนเมษายนมันต้องหาข้อตกลงกันไม่ได้แล้วก็ล่มไปว่าง่ายๆแต่ว่าล่าสุดที่อิหร่านออกมาเนี่ยอิหร่านบอกว่าไม่แน่นะคราวนี้อาจจะพร้อมที่จะเข้ามาร่วมมือกันกับหลายๆประเทศด้วยตัวอย่างเช่นทางด้านของเอกวาดอร์ด้วยที่บอกว่าอาจจะเข้ามาร่วมมือกันแล้วก็เข้ามาร่วมเจรจาในครั้งนี้เพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพราคาหรือว่าช่วยพยุงราคาเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆอิหร่านเนี่ยเขาให้มุมมองว่าเขาเองเนี่ยปัจจุบันนี้เขาก็ผลิตน้ำมันดิบเพิ่มมากขึ้น
อืม ค่ะ
เดือนกรกฎาคมเนี่ยผลิตได้อยู่ประมาณ 3.6 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะซึ่งถ้าเทียบกับในช่วงเดือนมกราคมหรือว่าช่วงก่อนหน้าที่เขาจะได้รับการ lift sanction หรือว่ายกเลิกมาตรการคว่ำบาตรเนี่ยเขาผลิตอยู่ประมาณ3ล้านก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ย เขาเพิ่มขึ้นมาได้ประมาณ 500,000 ถึง 600,000 บาร์เรลต่อวันแล้วเขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจะพยุงราคาให้อยู่ที่ระดับค่อนข้างสูงหรือว่าจะขยับราคาให้ขึ้นไปได้อีกนิดนึงเนี่ยจริงๆก็เป็นผลประโยชน์ที่ดีกับเขานะคะก็เลยตรงนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้อาจจะเป็นส่วนที่หนุนให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันยังเคลื่อนไหวอยู่ได้ในระดับที่ไม่ได้ต่ำลงไปมากนักนะเพราะว่ายังคอยมีกระแสข่าวกับการแสดงความคิดเห็นจากประเทศผู้ผลิตหลายๆกลุ่มที่ครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะอาจจะอยากให้ความร่วมมือมากขึ้นละค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะได้ค่ะกรอบการเคลื่อนไหวในช่วงนี้ให้ไว้เท่าไหร่คะคุณพรพิมานคะ
กรอบการเคลื่อนไหวถ้าในระยะสั้นนะคะทางด้านของเวสเท็กซัสเรายังให้อยู่ที่ 46-50 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านเบรนท์เองเนี่ยเราก็ยังมองว่า 47-52 น่าจะเป็น range การเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างจะครอบคลุมในสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะทิ้งท้ายปัจจัยต้องตามอย่างใกล้ชิดมีอะไรบ้างคะ
สัปดาห์นี้ถ้าเกิดว่าจับตาดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจนะคะก็อาจจะเป็นภาพของ GDP ทางด้านของสหรัฐที่สัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการประกาศ prelim เป็นครั้งที่2นะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีการประกาศคาดการไว้ว่า GDP จะขึ้นอยู่ที่ 1.2% นะคะสำหรับไตรมาส 2 แต่ว่าทางด้านคาดการณ์ล่าสุดก็มองว่าอาจจะขึ้นอยู่ที่ 1.1% ก็ต้องจับตาดูแล้วค่ะว่าจะดีขึ้นหรือว่าจะลดลงจากการประกาศรอบแรกค่ะ
ค่ะได้ค่ะคุณพรพิมานวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
WTI ค่ะ 46-50 ในขณะที่ Brent 47-52 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะนั่นก็เป็นมุมมองต่อสถานการณ์ราคาพลังงานจากไทยออยล์